สวัสดีครับ ทุกคนอยู่กับผมเก่าและช่อง Goal Strike คลิปนี้เรามาคุยเกี่ยวกับเกมระหว่าง Arsenal และ Man City กันครับ ต้องบอกว่าเกมนี้เปิดเกมมาเนี่ย Arsenal ทำเกมบุกใส่ซิตี้หนักมากๆเลยนะครับ แต่กลายเป็นว่าในนาทีที่ 8 ที่ 9 เนี่ยตัวของฮาแลนด์ครับสามารถชิงจังหวะเล่นในแดนตัวเองได้ครับ แล้วเขาก็จ่ายบอลไปให้ไรเดอร์ซึ่งตัวของไรเดอร์เนี่ยก็พาบอลขึ้นมาครับแล้วก็จ่ายกลับไปให้ฮาแลนด์ยิงเข้าประตูนำ Arsenal ไป 1-0 ครับคือแบบ Arsenal กำลังบุกเพลินๆเลยครับทุกคนแต่กลายเป็นว่าเสียประตูซะงั้นซึ่งลูกนี้เนี่ยซาลิบาวิ่งตามฮาแลนด์มาอยู่นะครับเพราะว่ากาเบรียลลงไม่ทันแล้วแต่ก็เอาไม่อยู่ครับแล้วก็ตัวของรายาเนี่ยผมว่าเขาก็ยืนปิดตำแหน่งดีแล้วนะแล้วก็แบบเกือบเซฟได้ด้วยแต่ว่าฮาแลนด์เนี่ยก็ต้องชมครับว่าเขาคมจริงๆคือแบบยิงผ่านเข้ามือรายาไปนิดเดียวครับกลายเป็นว่าซิตี้ขึ้นนำ 1-0 แบบจากจังหวะบุกครั้งแรกจังหวะยิงครั้งแรกของฮาแลนด์เลยครับโอ้โหคือแบบกลายเป็นว่าเกมนี้เนี่ยแฟนๆ Arsenal ก็คิดแล้วครับโอ้โหโดนนำเร็วขนาดนี้มันแน่นอนบอกเลยเกมนี้อาร์เตต้าน่าจะไม่ยอมแล้วเป๊ปเนี่ยก็น่าจะสู้แบบหนักมากๆแต่กลายเป็นว่าเกมนี้ครับ เราได้เห็นเป๊ปกวาร์ดิโอลาครับเล่นเกมรับแบบเต็มสูบคือพอนำ 1-0 เนี่ยแมนซิตี้ลงไปรับแบบหนักมากครับทุกคนคือแบบรับแบบหนักจริงๆอาจจะมีจังหวะสวนขึ้นมาบ้างแต่ส่วนใหญ่เกมของซิตี้เนี่ยอยู่ในแดนตัวเองครับหลายๆคนที่ดูเป๊ปเนี่ยน่าจะคุ้นชินกับการที่เขาครองบอลโลไปโลมาเล่นตามจังหวะให้ผู้เล่นเนี่ยพยายามหาประตูจากจังหวะเกมแล้วก็กินความผิดพลาดของคู่แข่งใช่ไหมครับแต่เกมนี้ไม่มีเลยครับซิตี้ทิ้งทุกอย่างเพื่อที่จะเล่นเกมรับคือแบบโอ้โหเป็นซิตี้ที่แบบ ไม่คุ้นชินมากๆอย่าเรียกว่าซิตี้เลยเป็นเป๊ปที่ไม่คุ้นชินด้วยซ้ำครับตั้งแต่ทำบาร์ซ่าทำบาเยิร์นเนี่ยคือแบบเป๊ปไม่เคยเล่นรับขนาดนี้มาก่อนหรือเปล่าถ้าเกิดใครติดตามเป๊ปมานานเนี่ยลองบอกผมก็ได้นะครับว่ามีเกมไหนที่เขาเนี่ยเล่นเกมรับมากขนาดนี้มาก่อนไหมคือแบบผมมองว่าเขาเคารพ Arsenal มากเลยนะครับกับการยอมเล่นเกมรับตั้งแต่นำแค่ 1-0 แบบนี้ซึ่งก็ต้องบอกว่าในครึ่งแรกเนี่ย Arsenal พยายามทำเกมแบบหนักมากครับหลังจากโดนแล้วก็แบบยังบุกบุกบุกต่อไปซึ่งผู้เล่นที่โดดเด่นของ Arsenal เนี่ยก็คือมาดูเอเก้ครับต้องบอกว่ามาดูเอเก้เนี่ยมีความจี๊ดจ๊าดหนักมากครับซึ่งผมว่าซิตี้เขาก็รู้ตรงนี้ดีครับเพราะว่าเวลามาดูเอเก้ได้บอลเมื่อไหร่เนี่ยจะมีผู้เล่นของซิตี้ 2-3 คนมารุมตลอดเลยครับแต่ว่าก็ต้องชมครับว่ามาดูเอเก้เนี่ยสามารถเอาตัวรอดได้หลายจังหวะมากๆคือแบบมีช็อตที่เขาล็อกแล้วก็เอาชนะแผงเกมรับของซิตี้ได้แต่ว่าอะไรครับซิตี้มีโกที่ชื่อว่าดอนดารุมาครับโอ้โหต้องบอกว่าดอนดารุมาเนี่ยคือแบบ สุดตีนจริงๆตั้งแต่นัดที่เจอกับดอนดารุมาตอนอยู่ PSG เนี่ย Arsenal ก็ลำบากแล้วครับกว่าจะยิงผ่านเขาได้มาเกมนี้คือแบบมันพิสูจน์เลยว่าเขาคือโกระดับโลกมากๆยืนตำแหน่งดีเซฟสุดยอดปฏิกิริยาไวแล้วก็ลูกเตะมุมที่เป็น signature ของ Arsenal นะครับดอนดารุมาตัดขาดหมดเลยตั้งแต่จังหวะแรกครับคือแบบต้องบอกว่าผู้เล่นของ Arsenal ที่เปิดบอลเปิดมุมสวยๆเนี่ยมีเยอะมากครับไม่ว่าจะเป็นดิแคนไรส์ใช่ไหมครับหรือว่าตัวของมาดูเอเก้เองเนี่ยก็เปิดมุมได้ดีมากๆแต่ว่าดอนดารุมาเนี่ยดักหมดเลยครับคือแบบจังหวะแรกที่บอลเปิดเข้ามาเนี่ยดอนดารุมาแบบตัดขาดไม่ให้ Arsenal เล่นอันตรายเลยอาจจะมีแบบลูก2ได้เล่นบ้างแต่มันก็แบบพ้นอันตรายไปแล้วครับซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องให้เครดิตของดอนดารุมาจริงๆคือแบบโอ้โห แกทำได้สุดมากๆ ครึ่งแรกผมว่าถ้าเกิดไม่มีดอนดารุมาผมว่าอาร์เซนอลมีโอกาสตีเสมอหรือแบบขึ้นนำด้วยซ้ำอ่ะโอ้โหเป็นโกที่แบบเก่งเหลือเกินเก่งแบบเก่งมากจริงๆแต่อีกอย่างหนึ่งเราก็ต้องมาคุยกันด้วยครับว่าแกนกลางของอาร์เซนอลในครึ่งแรกเนี่ยไม่มีตัวทำเกมครับแม้ว่ามาดูเอเก้จะจี๊ดจ๊าดแล้วก็แบบทำนู่นทำนี่ได้แต่ต้องบอกว่าเกมนี้อาร์เซนอลในครึ่งแรกเนี่ยค่อนข้างฝืดทีเดียวครับหลายๆคนที่ดูอาร์เซนอลมาจะเห็นว่าการเอาซูพิเมนดี้ไรซ์แล้วก็เมริโนลงพร้อมกันเนี่ยตัวเกมของอาร์เซนอลจะขาดความลื่นไหลไปเยอะมากๆครับคือ3คนนี้เขาแทบจะเป็นกลางรับกันหมดเลยครับถ้าเกิดมีโอเดกาดอยู่ในสนามก็จะมีคุมจังหวะมีแบบเล่นกับริมเส้นนู่นนี่นั่นใช่ไหมแต่พอเป็น3คนนี้แล้วเนี่ยเกมของอาร์เซนอลก็จะตื้อๆตันๆครับใครที่ดูมาเนี่ยน่าจะสังเกตเห็นกันได้และยิ่งพอเจอกับแผงเกมรับที่แบบซิตี้มาเล่นรับแบบเต็มตัวแบบนี้ครับมันทำให้เกมของอาร์เซนอลเนี่ยต้องพึ่งริมเส้นอย่างเดียวเลยอีกอย่างหนึ่งคือพอเป็นแบบนั้นแล้วครับโยเครสเนี่ยแทบจะไม่มีพื้นที่เล่นเลยครับปกติเล่นกับริมเส้นเนี่ยเขาก็เล่นยากอยู่แล้วยิ่งแดนกลางไม่มีเกมบุกให้เขาเล่นด้วยเนี่ยหายไปเลยครับต้องบอกว่าโยเครสเกมนี้น่าเห็นใจมากนะครับใครอาจจะมองว่าแบบเขาแบบไม่มีประโยชน์นู่นนี่นั่นแต่เราก็ต้องคิดด้วยครับว่าเกมนี้เนี่ยซิตี้รับเต็มตัวแล้วก็แกนกลางเนี่ยไม่มีคนที่จะคอยสร้างสรรค์ให้เขาแค่หาพื้นที่จากลายกองหลังเนี่ยมันก็ยากอยู่แล้วครับไม่มีคนป้อนบอลให้อีกคือแบบโอ้โหโยเครสก็พยายามเล่นเต็มที่ของเขาแล้วแหละผมว่าซึ่งครึ่งหลังเนี่ยตัวของอาร์เตต้าก็น่าจะเห็นปัญหานี้ครับทำให้เขาเปลี่ยนเร็วแล้วครับเอามาริโนออกแล้วก็เอาเอเซ่เข้าแล้วก็เปลี่ยนมาดูเอเก้ออกเอาซาก้าเข้าครับซึ่งซาก้าเนี่ยหลายๆคนเห็นเขาก็น่าจะดีใจกันนะครับกับอาการบาดเจ็บที่มีก่อนหน้านี้นะว่าแบบต้องพักหลายสัปดาห์เลยแต่กลายเป็นว่าซาก้ามาลงเกมนี้ได้ครับส่วนตัวผมมองว่ามาดูเอเก้มีความจี๊ดจ๊าดกว่าซาก้านะแต่ถ้าเกิดเล่นเข้าระบบของอาร์เตต้าเนี่ยยังไงซาก้าผมว่าเขาก็แบบมีความเข้าใจในระบบมากกว่าถ้าเกิดเรามองกันเนี่ยจะเห็นครับว่ามีหลายๆช็อตเลยที่ซาก้าเนี่ยโลไปซ้ายโลไปขวาเข้ามาตรงกลางแปะบอลให้เพื่อนทำนู่นทำนี่คือถ้าเกิดเป็นมาดูเอเก้ครับเขาจะเป็นสายบุกทะลวงเนาะแบบเอาชนะกองหลังแล้วก็เปิดบอลนู่นนี่นั่นแต่ซาก้าเนี่ยจะทำให้เกมของอาร์เซนอลมี flow มากกว่าแล้วก็มีมิติมากกว่าซึ่งผมมองว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับที่อาร์เซนอลมีผู้เล่นให้เลือกใช้เยอะขนาดนี้แล้วก็ตัวเอเซ่เองครับผมชอบเขานะในตำแหน่งที่มาเล่นแทนโอเดการ์ดอ่ะคือเอเซ่เนี่ยเขาเล่นตำแหน่งนี้ได้อยู่แล้วครับแล้วก็ผมชอบความที่เขาเล่นง่ายคือผมมองว่าการเล่นของเขาเนี่ยมันทำให้เกมลื่นไหลครับได้บอลมาเห็นช่องก็จ่ายได้บอลมาเห็นช่องก็เปิดอะไรแบบนี้ครับถ้าเกิดเป็นโอเดการ์ดเนี่ยเขาจะเป็นคนที่แบบหยุดรอจังหวะพาบอลขึ้นไปเองแล้วค่อยแปะเล่นกับข้างแล้วก็แบบหาช่องนู่นนี่นั่นแต่เอเซ่เนี่ยคือเป็นคนที่เหมาะกับเกมที่ flow ครับบอลมาเขาจ่ายออกบอลมาเขามองหาอะไรแบบนี้ครับมันทำให้เกมไหลลื่นมากๆเลยแต่ก็ต้องบอกว่าความไหลลื่นตรงนั้นเนี่ยโดนหยุดไว้ด้วยเกมรับของแมนซิตี้ครึ่งแรกว่ารับเยอะแล้วใช่ไหมครับทุกคนครึ่งหลังแมนซิตี้ลงไปเล่น รถบัสเลยครับ ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่แปลกตาผมจริงกับการที่ซิตี้เนี่ยเล่นรถบัสแบบขนาดเนี้ยครับ คือแบบซิตี้รับแบบรับหนักจริงๆนะครับ ซึ่งเกมรับที่หนักพอมีโกอย่างดอนนารุม่ามาอยู่เนี่ย ต้องบอกว่าเกมนี้อาร์เซนอลคือแบบโอ้โหลำบากมากๆ แม้จะพยายามบุกแล้วบุกอีก แต่มันก็ไม่ได้ประตูสักทีครับ ถ้าเกิดใครดูอยู่เนี่ยจะเห็นว่าเป๊ปซื้อเกมรับจริงครับ ใครบอกว่าเขาไม่ซื้อเกมรับผมเถียงขาดใจเลย เพราะมีทั้งเปลี่ยนโฟเดนออกเอาอาเก้ลง เปลี่ยนฮาแลนด์ออกเอานิโก้กอนซาเลสลง แล้วไหนยังจะมีเปลี่ยนเอาโดกูออกเอาสโตนลงอีก คือถ้าเกิดใครสังเกตนะครับช่วงท้ายเกมอ่ะซิตี้ยืนหลัง 5 เลยนะครับ หลัง 5 แบบหลัง 5 จริงๆ จากเยลเครสที่ไม่มีพื้นที่เล่นอยู่แล้วเนี่ย กลายเป็นว่าพอยืนหลัง 5 ปุ๊บเยลเครสแบบตัวห่อเลยครับทุกคน จะให้วิ่งชนะลายกองหลังยังไง คือแบบซิตี้ก็เล่นเกมรับได้แน่นมากๆ ต้องบอกว่าซิตี้เนี่ยปกติเขาเป็นทีมที่เล่นแบบครองบอลเนาะแบบครองบอลไปมาครองบอลไปมาแต่เกมนี้ซิตี้ไม่เอาเลยครับ ทิ้งการครองบอลทุกอย่างทิ้งเกมบุกทุกอย่างมาซื้อเกมรับแบบเต็มตัว คือเห็นเรารู้เลยครับว่าเป๊ปเนี่ยพร้อมที่จะมาชนะ 1-0 แล้วก็ให้จบเกมไปแบบนั้น จังหวะนั้นคือผมว่าก็ไม่รอสวนแล้วอะไอตอนที่แบบเปลี่ยนฮาแลนด์เปลี่ยนโดกูออกแล้วคือเกมนั้นพร้อมที่จะเอา 1-0 แบบสุดๆแล้วอะแต่ว่าทางอาร์เตต้าเนี่ยทำสวนทางกันเลยครับกับการเอาเอ็นวาเนรีแล้วก็ตัวของมาติเนลลี่ลงมา ซึ่งต้องบอกว่ามาติเนลลี่ครับกลายเป็นซูเปอร์ฮีโร่อีกครั้ง หลังจากที่เกม UCL เนี่ยเขากลายเป็น super sub ไปแล้ว มาเกมนี้ครับ มาร์ตี้กลายเป็น super sub ขวัญใจแฟนอาร์เซนอลอีกครั้ง กับจังหวะที่เอเซ่เนี่ยเปิดบอลไปให้ครับ แล้วมาร์ตี้เนี่ยโอ้โห ต้องบอกว่าช็อตนั้นเนี่ยสุดตั้งแต่การที่เขาวิ่งสอดลายกองหลังของซิตี้แบบไม่ล้ำหน้าไปแล้วนะครับ แค่นั้นยังไม่พอครับ จังหวะจบเนี่ยโอ้โห กระดกบอลแบบเหนือชั้นเรียกได้ว่าคลาสสิกข้ามหัวดอนดารุมาแล้วเข้าไปเลยครับจังหวะนั้นเนี่ยผมคิดเลยครับว่าถ้าจะยิงโกอย่างดอนดารุมาเนี่ยมันต้องลูกแบบนี้จริงๆ และมาติเนลลี่เนี่ยก็กลายเป็นคนที่ทำให้อาร์เซนอลกลับมาตีเสมอได้ครับต้องบอกว่าหลายๆ คนที่เคยบ่นเขาไว้เนี่ยตอนนี้แทบจะขอขมามาร์ตี้กันไม่ทันแล้วครับโอ้สุดจริงๆกับการลงมาเป็นตัว super sub สำหรับผมมองว่ามาร์ตี้เนี่ยเหมาะกับตำแหน่งนี้มากๆครับคือเขาเป็นผู้เล่นที่มีความเร็วอยู่แล้วครับอันนี้ไม่มีใครเถียงแต่ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเขามักจะแบบก้มหน้าก้มตาเลี้ยงเลี้ยงจนจะออกเส้นหลังอยู่แล้วครับแล้วก็ไอ้จังหวะจบของเขาเนี่ยไอ้เอียงเอียงเอียงแล้วยิงเนี่ยคือแบบมันเอียงมาตลอดแทบจะไม่มีแบบมิติอื่นเลยโกหลายๆคนเนี่ยเขาก็รับกันได้อะไรแบบนั้นเนาะแต่เกมนี้ครับมาร์ตี้พิสูจน์แล้วว่าเขาเนี่ยสามารถทำได้มากกว่านั้นกับการกระดกบอลยิงข้ามหัวดอนดารุม่าไปแบบเหนือธรรมชาติโอ้โหลูกนั้นคือแบบสุดยอดจริงๆจากที่จะได้0แต้มอาร์เซนอลสามารถกลับมาตีเสมอแมนซิตี้ที่เล่นเกมรับแบบรถบัสได้คือต้องบอกว่าโอ้โหจังหวะนั้นเนี่ยผมว่าหลายๆคนแฟนอาร์เซนอลที่ดูกันอยู่น่าจะถอดใจไปแล้วว่า เกมนี้คงแพ้ 1-0 มาแล้วก็แบบเอาแบบเซ็งๆแต่ว่าก็ได้ปลอบใจมาเป็น1แต้มที่บ้านตัวเองก็ถือว่าโอเคครับอาจจะไม่ได้ดีกับ รูปเกมที่ออกมาว่าแบบก็อาจน่าจะได้เยอะกว่านี้ ถ้าเกิดครึ่งแรกเนี่ยดันตัวรุกเข้าไปในกองกลางจะได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่านี้ไหมนู่นนี่นั่น แต่ก็กลายเป็นว่าเอาตัวรอดไปได้กับซิตี้ที่เล่นเกมรับขนาดนี้ก็ถือว่าไม่เลวเลยครับ คือแฟน arsenal บางคนเนี่ยอาจจะเสียดายครับที่ทีมรักไม่ได้ 3 แต้มกันใช่ไหมครับ แต่เกมนี้เนี่ยก็ต้องคิดด้วยครับว่าซิตี้เนี่ยเขาเล่นเกมรับแบบหนักมากจริงๆ ตลอด 90 นาทีครับซิตี้เล่นเกมรับหมดเลยครับ อันนี้ผมกล้าพูดได้เต็มปากเลยว่าซิตี้เล่นเกมรับตลอด 90 นาที คือแบบตั้งแต่เริ่มเกมมาครับ arsenal กดเลยครับ แล้วก็ซิตี้เขาก็ชิงความได้เปรียบเนาะจากการสวนแล้วก็ได้ 1 ประตูขึ้นนำพอหลังจะได้ 1 ประตูขึ้นนำเขาก็รับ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 ไปอีก คือต้องบอกว่าเกมนี้อาเซน่อลเนี่ยพยายามทำแล้วนะครับ ไม่ใช่นักเตะไม่พยายาม แต่เราก็ต้องชมความยอดเยี่ยมของดอนดารุม่าแล้วก็แท็กติกของเป๊ปด้วยครับ ที่เขาแบบมาเล่นรับได้โหดขนาดนั้นน่ะ คือการที่อาเซน่อลสามารถทำให้ยอดโค้ชอย่างเป๊ปกวาร์ดิโอลาเนี่ยสามารถยอมเล่นเกมรับด้วยขนาดนี้เนี่ย การได้ 1 แต้มกับการได้ความเคารพตรงนี้เนี่ยผมว่ามันก็เป็นอะไรที่ดีแล้วนะ แม้ว่า 3 แต้มมันจะดีกว่าก็เถอะ แต่ว่ามันก็ทำให้เราได้เห็นอะไรหลาย ๆ อย่างทั้งความเคารพของเป๊ปกวาร์ดิโอลาแล้วก็ความพยายามของนักเตะครับ แล้วทุกคนล่ะครับคิดยังไงกับเกมนี้กันบ้าง ถ้าเกิดมีอะไรที่ผมพูดไม่ถูกใจหรือว่ามีตรงไหนอยากคุยกันเนี่ยก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนมาก ๆ ครับที่ดูกันมาถึงตรงนี้ หวังว่าเราจะมีโอกาสพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ